แล้วไม่คุณทุกคนไม่ต้องกังวลเรื่องการรับงานในอนาคตหรือว่า ไปน้อยว่าไปรับงานน้อยหรือว่าไปไม่ค่อยรับงาน ทุกอย่างมันถูก fix เวลามาหมดแล้ววันที่ไม่อาจที่ทุกคนบอกว่าว่างๆก็อาจจะมีไปร่วม งานกับใครหลายๆคนหรือว่าไปเรียน ไปทำเพลง บางทีก็กลับบ้านมา ดูทางนี้ด้วย บางทีก็บินไปเชียงใหม่ มันก็ไม่ได้มีแค่ มันก็เป็น อีก part หนึ่งที่เราต้องโตขึ้นถึงบอกทุกคนว่าวันนี้เราจะเป็นผู้นำขึ้นมากแล้วเพราะว่าปีที่แล้วเราอาจจะไม่มีคนที่ คอย support ข้างหลัง คอย support หมายถึงทีมงานไม่ว่าตอนนี้นักดนตรี ทีมงาน CNP ทีมงานของร้านเพลิน ทุกอย่างมันล้วนเป็นองค์กรมันต้องขับเคลื่อนไปด้วยกันมันต้องค่อยๆก้าวค่อยๆทำความเข้าใจมันแต่ละอย่าง มันก็เลยยากหน่อยนะ
หากบังเอิญว่าเธอเกรงใจ กลัวว่าฉันจะทนไม่ไหว กับคำที่เธอบอกไม่ต้องกังวลหรอกฉันเข้าใจ ไม่เป็นไร บอกมาเลยไม่ต้องลังเล อยากจะเทจะทวงชีวิตของเธอกลับไปเหมือนก่อนให้มันเป็นเหมือนตอนที่เรายัง ไม่รักกัน แค่พูดออกมาแม้ว่าฟ้ามันจะมีฝนพรำแค่พูดออกมาไม่ต้องกลัวฉันช้ำ ก็แค่อีกครั้งเป็นอีกครั้งที่ต้องฟังถ้อยคำว่ารักฉันมันจบไป
สวัสดีครับผมป๊ายปายโอริโอในวันที่ 11 มกราคมนี้พบกันแน่นอนที่พอกุ้งเผา
วันนั้นฝนก็ตกแบบนี้แหละ
หลักสี่สะพานใหม่นะครับในช่วงขึ้นประมาณเวลาเที่ยงคืนครึ่งอาจจะขึ้นดึกหน่อยทุกคนก็ไปให้กำลังใจกันด้วยนะครับงานนี้ที่สำคัญเลยเข้างานฟรีแต่มีบัตร
วันนั้นเขาก็พูดกับฉันแบบที่เธอพูดมาเลย ฉันคุ้นและใจกับความเสียใจ
live stream นะสำหรับใครที่ไม่มี
ท่ามกลางลมฝนไป
ที่
ไม
ไม่มีเวลาว่างหรือว่า
่กลัวแล้วแม้กำวันนั้นฝนก็หนักแบบนี้แหละ
เวลาไม่ตรงกันก็สามารถอุดหนุน live stream ได้นะครับ แล้วพบกัน และที่สำคัญเลยพบกับวง
และความเสียใจที่มันเข้า
backup ใหม่ของปาย
มาก็หนักไม่แพ้กัน
On the Last ครั้งแรกที่นี่เปิดศักราชแรกแล้วพบกันนะครับทุกคน
แต่เมื่อเวลาที่ลมฝนไปเมฆหมอกจางหายไป ฉันก็ยืนได้อีกครั้งอยากจะ ลาก็ลา ก่อนเธอมาฉันแอบดีใจ ก่อนเธอไปในใจของฉันมันคงปิดลงเหมือนก่อน ให้มันเป็นเหมือนตอนที่ฉันยัง เหงาลำพัง แค่พูดออกมาแม้ว่าฟ้ามันจะมีฝนพรำแค่พูดออกมาไม่ต้องกลัวฉันช้ำก็แค่อีกครั้งเป็นอีกครั้งที่ต้องฟังถ้อยคำว่ารักฉันมันจบไป วันนั้นฝนก็ตกแบบนี้แหละ วันนั้นเขาก็พูดกับฉันแบบที่เธอพูดมาเลยฉันคุ้นและใจกับความเสียใจท่ามกลางลมฝนไป ไม่กลัวแล้วแม้กำวันนั้นฝนก็หนักแบบนี้แหละ และความเสียใจที่มันเข้ามาก็หนักไม่แพ้กัน แต่เมื่อเวลาที่ลมฝนไป แมงหมอกจางหายไป ฉันก็ยืนได้อีกครั้งอยากจะลาก็ลา วันนั้นฝนก็ตกแบบนี้แหละ วันนั้นเขาก็พูดกับฉันแบบที่เธอพูดมาเลยฉันคุ้นและใจกับความเสียใจท่ามกลางลมฝนไป ไม่กลัวแล้วแม้กำวันนั้นฝนก็หนักแบบนี้แหละ และความเสียใจที่มันเข้ามาก็หนักไม่แพ้กัน แต่เมื่อเวลาที่ลมฝนไป